พระครูปลัดสิทธิชัย วิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดกระทิง พร้อมคณะสงฆ์จากอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี และศิษยานุศิษย์ร่วมเดินทางไปมอบสิ่งของและกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษคณะสงฆ์ได้นำตู้เย็นอาหารผลไม้และเงินบริจาคกว่า แปดพัน บาท สมทบทุนจัดซื้อเครื่องปั๊มน้ำพร้อมส่งมอบบังเกอร์ สอง จุด ที่สร้างจากเงินบริจาคของประชาชน และมอบหมวกเหล็กเซฟตี้มูลค่าใบละ สามพัน บาทจำนวน ยี่สิบ ใบรวม หกหมื่น บาท ให้กับเจ้าหน้าที่ทหารพรานในพื้นที่ เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจปกป้องชายแดน พระครูปลัดสิทธิชัยกล่าวว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด ที่คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์จากเขาคิชฌกูฏมามอบสิ่งของช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ซึ่งถือเป็นการส่งต่อกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานแนวหน้า พร้อมเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนเพื่อสนับสนุนภารกิจของทหารและตชดที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น อิ่มบุญ และเต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจจากพุทธศาสนิกชนชาวจันทบุรีที่มุ่งมั่นส่งต่อแรงใจให้ผู้เสียสละเพื่อชาติ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า